สวัสดี
เราจะมาทำเยลลี่ยืดกั
ครับสวัสดีครับ
น
วันนี้ช่องน้องกันนะครับ ก็น้องกันจะมาทำเยลลี่ยืดสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็เทผงสีฟ้าใช่ไหมครับ เยลลี่ยืดนะครับ
เสร็จแล้ว
แต่แล้วทำไงต่อครับ
ก็ เทน้ำ
นี่ มีน้ำอ่ะเทน้ำ อ่ะ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย น้ำหกครับ
ไม่เป็นไรเพราะเราเสียน้ำอยู่แล้ว เราต้องคนให้มันเป็นลายๆให้หมด
ต่อไปเอาผงสีอะไรต่อ เราต้องดูที่ซองเลย เราก็เอาไป ผงสีอะไรนะ
ใช่แล้วเปิดดูแล้วนะครับ
ไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิด
เราเปิดดูแล้ว เราต้องคนให้ผงลายๆให้หมดก่อน เอาช้อนอะ ช้อนเราไม่มีหรอ
ไปเอาช้อนมาลูก
มันต้องใช้ช้อน
ไม่ต้องใช้ช้อน ช้อนไม่ต้องใช้ครับ
ช้อนมันตักมาอีกฝั่งนึง
ไม่ต้องใช้ครับ เอาอันนี้ตักครับ นี่ อันนี้ตักครับ อันนี้ตักมาฝั่งนี้ เราต้องเทผงก่อน เดี๋ยวค่อยตัก เปล่า
ไม่ตักก่อน
อ่ะ ตักก่อนก็ตักเลย
แต่คนต้องให้ละลายให้หมดก่อน
อ่ะ คนไป
มันตีไข่ เสร็จแล้วก็ตัก
เสร็จแล้วก็ตักไป อ่ะ ตักเสร็จว่ะ ตักอีก โอเค พอ พอแล้วครับ พอแล้วครับ เยอะแล้วครับ อ่ะ เสร็จแล้วผงสีส้ม
เสร็จแล้วผงสีส้ม
ผงสีส้มเทใส่ลงไป
เทใส่ไปฝั่งไหนก็ได้
ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้
เราจะทำเป็นผงชูรส หรือที่จิ้มนั่นเอง ต่อไปการต่อไปคือการตีไข่เหมือนเดิม
มันเป็นซอส อันนี้คือฝั่งซอส ฝั่งนี้เป็นเยลลี่ยืด ซอสเยอะจัง
ใช่ ที่ฝั่งนี้มันในการ์ตูนมันเยอะกว่าในการ์ตูนมันน้อยกว่าแต่ของเราเยอะจัง เสร็จแล้วก็ส้มออก เสร็จแล้วเราต้องถือหลอดเอาไว้ ถือหลอด เสร็จแล้ว เทซองสีม่วงลงไป ตัดออกก่อนเลยเสร็จแล้วก็จับ
ค่อยๆโรย
ค่อยๆโรยลงไป เอาทำนี้แล้วกัน
พอ ค่อยๆช้าๆดิลูก
ช้าๆ
เราก็จะได้วืบ
ช้าๆ
เยลลี่
เยลลี
จุ่ม่ซอสก่อน จุ่มซอสก่อน
ไป
นั่น <laughs> หลุดอ่ะ
รีบตก
นะคะเยลลี่ที่ใฝ่ฝัน ดูซิเป็นยังไง
หมองฟูมันก็หมองฟูแบบเสือ
อร่อยไหมล่ะ อร่อยเหรอ
ต่อไปจะลองชิมเปล่าๆบ้าง
ราคานะคะซื้อได้ที่ Shopee เลย166 บาทนะคะ เยลลี่ญี่ปุ่นนะคะ166 บาท
ต่อไปเราชิมเปล่าๆ
รวมค่าขนส่ง
ชิมเปล่าๆหวาน
ครับ ชิมเปล่าๆหวานแล้วถ้าเกิด ไม่ชิมเปล่าๆอ่ะจุ่มซอสเป็นยังไงอ่ะ
ไม่ จุ่มซอสมันก็ฟูเหมือนเป๊ปซี่
อืม
ค่อย
นะคะทำเยลลี่ฟู
ตักนี้มาด้วย
คราวนี้ก็ได้มาแล้วอันนี้เขาที่จุ่มซอสนะคะจุ่มซอส
เป็นราวตักผ้าเลย
ฟับ
ทั้งหวานทั้งฟู
ทั้งหวานทั้งฟูเลยเหรอ
งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบา
บ๊ายบายโอเคครับคลิปนี้นะคะ
ย
ก็ ใครอยากกินนะคะไปซื้อได้เลยนะคะอร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย บายค่ะ
บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้